ก็เปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ New Kawasaki zx ยี่สิบห้า อาร์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่งานบางกอก International Motor Show สองพันยี่สิบ นะครับ ที่ Impact Arena เมืองทองธานี ย้อนกลับไปวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม Kawasaki อินโดนีเซียได้ทำการเปิดตัว New zx ยี่สิบห้า อาร์ ที่ประเทศอินโดนีเซีย โดยมีสองนักแข่ง World Superbike คือแชมป์โลกโจนาธานเลีย และก็อเล็กโลเป็นพรีเซนเตอร์ ซึ่ง Kawasaki อินโดนีเซียได้เปิดตัว zx ยี่สิบห้า อาร์ สองรุ่น คือรุ่น Standard แล้วก็รุ่น เอส อี โดยรุ่น Standard มีสีเดียวคือสีดำ ส่วนรุ่น เอส อี จะมีสามสีคือ สีเขียว เค อาร์ ที สีเทา เฟรมถักสีแดง แล้วก็สีน้ำเงิน ซึ่งรุ่น Standard มีราคาตีเป็นเงินไทยประมาณ สองแสนเจ็ดพัน บาท ส่วนรุ่น เอส อี มีราคาอยู่ที่ประมาณ สองแสนสี่หมื่น บาท โดย Kawasaki Thailand ได้นำเข้ามาจำหน่ายที่ประเทศไทย เฉพาะรุ่น เอส อี รุ่นเดียว แล้วก็มีสองสีคือ สีเขียว เค อาร์ ที แล้วก็ สีเทา เฟรมถักสีแดง ซึ่งเปิดตัวที่เมืองไทย เคาะราคามาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท โดยรุ่น เอส อี และรุ่น Standard มีความละม้ายคล้ายคลึงกันทุกประการ ทั้งแรงม้าทั้ง ซีซี แต่ความแตกต่างจะอยู่ที่รุ่น เอส อี จะมี quick shifter มาให้ มีกันล้มให้สองข้าง มี slipper clutch แล้วก็มีสติกเกอร์อยู่ที่ขอบล้อ ซึ่งสเปคคร่าวๆของ New Ninja zx ยี่สิบห้า อาร์ ที่เมืองไทยจะมีดังนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบเรียง สองร้อยสี่สิบเก้า ซีซี สี่สิบห้า แรงม้า ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถังน้ำมันจุ สิบห้า ลิตรนะครับ ยางหน้า หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด ยางหลัง หนึ่งห้าศูนย์ทับหกสิบ อาร์ สิบเจ็ด มีน้ำหนักตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กิโลกรัมนะครับ มีจานเบรกหนึ่งอันที่เบรกหน้าเป็นแบบปั๊มเบรก radial mount สี่ pot ส่วนดิสหลังเป็นดิสธรรมดาหนึ่ง pot นะครับ มี ram air ไฟเลี้ยวเป็นหลอดธรรมดาทั้งหน้าหลังนะครับ มี slipper clutch มีกันล้มสองข้าง มี quickshifter เรือนไมล์หน้าจอแสดง สองหมื่น รอบ แต่ว่ามี redline อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน รอบ ซึ่งรุ่น เอส อี ที่ประเทศอินโดนีเซียเคลมไว้ที่ ห้าสิบ แรงม้า แต่ถ้า ram air ทำงานเต็มที่จะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด แรงม้า ส่วนที่ประเทศไทย แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้า แรงม้า ซึ่งเป็นผลมาจากมาตรฐานไอเสียของไทยและอินโดนีเซียต่างกัน แต่ถ้าใครชื่นชอบความเร็วความแรงก็สามารถปรับแต่งไปให้สูงที่ ห้าสิบ แรงม้าเหมือนอินโดนีเซียก็ได้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวการเปิดตัว Ninja zx ยี่สิบห้า อาร์ ที่เมืองไทยนะครับ ฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่ง และกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง sompongke Story เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ